พาดูโต๊ะบอลสมัยก่อนนะ เล่นเป็นอืมอันนี้ อันนี้ประตู ประตูนะ เราจะเล่นก็อย่างเงี้ยกึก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 อีกคนก็อยู่ฝั่งนู้นกึกกึกนานแล้วนะไม่เคยเห็นเนาะใครอยากมาเตะบอลมาเตะได้นะ สมัยเด็กอะเคยเห็นอยู่ตอนเรียนมัธยมต้นนะที่พี่มปลายเขาเล่นที่ตลาด เราก็อยากจะเล่น <laughs> เล่นไม่เป็น คนมันแน่นด้วยนะเดิมพันกันนะ นี่ลูกมันนะนี่แล้วก็จะยิงอยู่ตรงนี้นะ <laughs> นี่นะอย่างเงี้ยจับตรงนี้ แล้วเลี้ยงนี่นี่ไม่ถึง ไม่ถึง อ้าว ชูตรงนี้นี่อืมประมาณนี้เข้าแล้ว